สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่ดินสวยค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มมารีวิวนะคะ พามาดูที่ดินราคาถูกค่ะ ที่นะคะที่เขตของจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่พิกัดที่ติ๋มยืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นเขตตำบลเกาะจันทร์ค่ะนี่ค่ะ เทศบาลซอยห้าทับสามเนาะ เทศบาลตำบลเกาะจันทร์ค่ะ ที่นะคะที่นี่จะอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ ใกล้ชุมชนนะคะ ใกล้อนามัยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแปลงที่ติ๋มจะนำเสนอเนาะจะเป็นแปลงที่ติดถนนสองด้าน ถมเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เรามาดูที่ดินเนาะนะ ไฟฟ้านี่ก็เป็นไฟฟ้าสามเฟสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่นี่จะมีสองโฉนดค่ะโฉนดละแปดสิบตารางวา คือขายรวมสองโฉนดก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะ หน้ากว้างอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรนะคะ ลึกยี่สิบเจ็ดเมตร ติดถนนสองด้านนะคะ เป็นทำเลค้าขายด้วยค่ะ เหมาะที่จะทำร้านค้าทำโกดังหรือว่าทำ ร้านกาแฟก็ได้นะคะ ขายปุ๋ยนะคะ ขายกิจการนะคะที่เราอยากจะทำนะคะทำได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งชุมชนรถวิ่งผ่านนะคะ พวกไปรษณีย์อะไรก็มีนะคะ แล้วก็พวกที่ว่าสั่งอาหารก็ได้นะคะ ที่นี่อินเทอร์เน็ตก็แรง ไฟฟ้าก็ไฟฟ้าสามเฟส แล้วก็ใกล้กับตัวอำเภอด้วย ใกล้โรงพยาบาล ใกล้กับกองทัพนะคะ ทหารนะนะ เนี่ยค่ะหน้าแปลง นี่ค่ะหน้าแปลงเนาะถมอัดบดอัดอย่างดีเลยนะคะเนี่ยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ จะหน้ากว้างราวๆยี่สิบเจ็ดเมตรนะคะ แล้วก็เป็นโฉนดคุดแดงด้วย แล้วก็ที่สำคัญระวางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอนให้ฟรีด้วยนะคะ แปลงนี้เนี่ยค่ะ ราคาที่เราเสนอขายทางเจ้าของนะคะ ที่เสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาท ฟังไม่ผิดนะคะ ราคาที่หนึ่งล้านสองแสนบาทถูกมากๆนะคะ ต่อรองกับเจ้าของได้ด้วยนะคะราคา ใกล้กับสวนปาล์มนะคะพิกัดมาง่ายๆนะคะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ มากรุงเทพก็ไม่ไกลประมาณไม่ถึงร้อยกิโลค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะทำเลดีมีอนาคต ทำธุรกิจได้ทักติ๋มมาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ติ๋มด้วยนะคะ ที่ดินสวยราคาถูก สวัสดีค่ะ